ครั้งหนึ่งณกรุงราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์หนุ่มผู้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้ถวายน้ำและอาหารแด่พระพุทธองค์พร้อมทั้งถวายสวนเวฬุวันเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์แต่วันนั้นพระองค์ทรงลืมอุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับฝ่ายญาติที่เคยทำบาปในอดีตจนไปเกิดเป็นเปรตต่างมายืนรออยู่รอบพระราชวังหวังจะได้รับส่วนบุญจากพระญาติผู้เป็นกษัตริย์แต่ก็ไม่ได้รับเลยคืนนั้นเองเปรตทั้งหลายต่างพากันส่งเสียงร้องโหยหวนและน่าสงสารน่าสะพรึงกลัวพระเจ้าพิมพิสารได้ยินก็สะดุ้งตื่นหวาดหวั่นยิ่งนักรุ่งขึ้นพระองค์เสด็จเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วทูลถามด้วยความกังวลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเหตุใดเมื่อคืนข้าพระองค์จึงได้ยินเสียงร้องที่น่ากลัวเหลือเกินพระพุทธเจ้าตรัสอย่างอ่อนโยนว่ามหาบพิตรเสียงนั้นคือเสียงญาติของพระองค์เองที่เกิดเป็นเปรตเขามาคอยรับส่วนบุญแต่เมื่อวานพระองค์ไม่ได้อุทิศให้จึงร้องโหยหวนด้วยความหิวโหยเช่นนั้นเมื่อทรงฟังแล้วพระเจ้าพิมพิสารก็มีเมตตายิ่งนักจึงถวายมหาทานอีกครั้งพร้อมทั้งอุทิศว่าขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเราเถิดทันใดนั้นเปรตทั้งหลายก็ได้รับสมบัติอันเป็นทิพย์ร่างกายผ่องใสใบหน้าเปลี่ยนจากทุกโศกเป็นรอยยิ้มด้วยความปิติพร้อมกล่าวอนุโมทนาว่าขอพระญาติของเราผู้ทำบุญนี้จงมีอายุยืนนานเถิดข้อคิดจากเรื่องนี้หากเราทำอกุศลไว้ย่อมเสี่ยงที่จะตกสู่อบายภูมิต้องรอคอยญาติอุทิศบุญมาให้แต่ถ้าเราหมั่นสร้างกุศลและอุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับญาติย่อมได้ที่พึ่งในยามทุกข์บุญที่เราอุทิศออกไปมิได้สูญหายแต่จะคอยกลับมาเกื้อกูลแก่ใจเราเองดังนั้นจงหมั่นทำความดีเพื่อเป็นที่พึ่งทั้งแก่ผู้อื่นและแก่ตนเองในวัฏฏะนี้